Vote for your map.
ไม่ใช่ ไม่ใช่จักรวิน คนละจังกันแล้ว ถามพาม พรามพราม
Now arriving at Lijiang Tower.
เดี๋ยวนะ เออ ไม่ใช่อะไรหรอกพอดี เฮ้ย อันนี้ก็นะ ยังไงอยู่นะ มันเล่นสนุกสนายอะไรเนี่ย คุณต้นเลือกแบบอันนี้หน่อย เลือกแบบที่มันเล่นได้หน่อย <coughs>
Five,
โอ้โห
four,
การเอ็นเหรอ
three, two, one. Round one. Capture.
เคยเห็นนกที่ร่วงเหี่ยวไหม นกที่ร่วงเหี่ยวคือ
เห็นล่วงไว้แล้ว
นู่นนะ มีนู่น มีนู่นคนนะ เข้าหลังหมดเลยนะ เข้าหลังหมดเลย นกที่ลงหิว ข้าง ตรงนี้มีมาคนหนึ่ง โอ๊ย ข้างหลังมานะ เอาสไนหน่อยมา
อ้า กูโดน โดนทุกซีซี
มาเล่นด้วยกันได้นะ เล่น เล่นเกือบทุกวันเลย จังอ่ะ เอ้ย ถุย จัง <laughs> โอเวอร์วอต เออ แอดเป็นเพื่อนกันได้นะคะ โซกุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสอง แอดมาได้ แอดมาได้
โดนทุกซีซีที่มีในเกม
โซกูดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสอง เอ้ย ไม่ล่วง ไม่ล่วงติด ติดหิน ยิงไม่โดนใครเลยนะเนี่ย ไม่มีใครตายเลยนะเนี่ย ข้างหลัง ข้างหลังนะ มันเอาเจโฮมา เหมยอยู่หลังนะ เหมยอยู่หลัง เหมยอยู่หลัง
กลางหมดแล้ว
เลยป้าย <laughs> เฮ้ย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 โชว์สาวโชว์สาว
โชว์สาวไหนวะ
โชว์สาวเห็นนะมีสาวในห้องช่องมา
สาวได้ห้องไหน
สาวในช่องมา
อุ้ยสาวมาเต็มเลย
<laughs>
จังหวะมันเข้ามาตรงนั้นพอดี <laughs> แหมเลย
แหม
I think I added too much bass to my new track.
ดีนะบอลไม่อยู่นะ ตาท้ายแล้วนะ
เขายังอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้จะมาสักประมาณเนี่ยหกโมงหกโมงครึ่ง ยังไงก็มาเล่นด้วยกันได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เดี๋ยวเอา Discord ให้ เอา Discord ให้ มี Discord ให้นะ มี Discord ให้แล้วก็มี เล่นด้วยกันได้ เล่นกันเกือบทุกวันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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  เอ้า <laughs>
เอาหง
เหมยโลมากเลย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อือหือ ใครอยู่กับสาวสวย อ๋อ นึกว่านี่ไห่แน่นอนอยู่แล้ว อุ้ยคุณต้น คุณต้นหมวกคุณต้นหลุดเหรอ คุณต้นไม่ต่อซับเหรอคุณต้น โอ้โห เหมยไม่ลง เฮ้ย ทำไมมันขึ้นเป็นทริปเมื่อกี้วะ
ปลา
คุณต้นไม่เห็นโชว์เลยคุณต้นโอ้โหโชว์ให้สาวดูหน่อยดี
<chuckles>
ฝาห้าวจัด โชว์สาวไง
โชว์สาวหน่อย
<laughs> โชว์สาว
เจ้าสาวตะปัก
โชว์สาว
เขาหายไปแล้วนะ
ไม่หาย
ไปกินตีน้อย
โหต้องจุกันเลย
โอ้โห
โอ้โหด้วย
โอ้ยโอ้โห ไม่ได้นี่คือไม่ได้อะไร จะมีแมตช์สามอยู่เหรอ ไปเข้าไปใน point ก่อนนะ ไปใน point ก่อนนะ เหมือนลิงมันจะได้ยินว่าเข้า point ก่อน โอ้โห มี Reaper เปลี่ยนจากใครเจ็ดหกเป็น Reaper เหรอ ว้ายตายแน่กู เอารีบรีบ อุ้ย มันฮุกนี่ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ทัน
Reality bends to my will. Complete. Score one to one.
ตูตูตู
Liu Cheng understands an important fact.
ตูตูตู
As long as we are shackled to a single planet, we are vulnerable.
เอ้สองตัวด้านล่างไม่หิวเลยเหรอวะ
หิว
โดดไปหยองหยองมา มันทำ damage
เอ้ยโชว์ซีแหมจะได้รู้ว่าช่องนี้ก็ถึงแม้แต่ไม่ค่อยมีคนดูแต่ก็มีคนยังมีคนซับอยู่
มันไม่หิวเลย
ถึงแม้จะไม่ค่อยมีคนดูแต่ก็ยังมีคนซับ หนีละหนีละแป๊บเดียวได้อันได้ perk ละ Reaper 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 เอื้อเธอเพื่ออติ for you เลยเหรอดีว่าดีว่าจะตุยแล้วน่ะดีว่าเออไม่ตุยละเออตายละ
ยืนนิ่งอ่ะเมื่อกี้
เจ้าของห้องเจ้าของทุยเจ้าของห้องเจ้าของช่องสามารถดูได้มันจะขึ้นในอันนี้อยู่แล้วมันขึ้นในประวัติเอื้อ double kill เฉยเลย <laughs> ตาท้ายแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะทุกคน <laughs> เจอกันวันพรุ่งนี้นะ ใครอยากมาเล่นด้วยก็เล่นได้นะสำหรับคนที่มาดู เฮ้ย
ไม่ใช่ จะบอกว่าไม่ใช่ฟาร่าได้ไงไม่ได้ฟาร่านี่หว่า
สามอัน
ถ้าใครตกกันอะ
ตัวท็อก
ใช่
เกือบไม่ได้อ่ะ <laughs>
หมดเกิน
เจอกัน บ๊ายบาย